โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม Moki Mizuiro สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft อ่ะ Minecraft เอ่อในวันนี้เราก็ได้เล่นกับหลานของกระผมนะครับผมแล้วหลานหายไปไหนแล้ววะ
หลานตัดไม้
เออหลานตัดไม้อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
ไหนวะ
อยู่ที่เดิม
เอาหลานออก
หลานออกไป
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับหลานของเราแล้วนะทุกคน Hello Steve
Hello
เสียงเสียงเสียงเบาจังไปละ
เป็นไง
โอเคตามฉันมาเจ้า หลาน หลาน
ตัดไม้
เออตัดไม้ไป
<laughs>
โอ้ โอ้นั่นมันอะไรนะ
อะไร
โอ้ยเดี๋ยวลุงจะไปโอ้ยเสียงอะไรนะ
เสียงนกกระจอก
เออเสียงเสียงนกกระจอกกระจอกมึง
<laughs>
โอเค งั้นเราก็จะไปหาเอ่อหินขุดนะครับผม โอ้
เออเออหน้าที่หลานไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่หลานไม่ยอมขุดไง
เนี่ยหลานจะไปขุดอยู่
เดี๋ยวนะไปเกาะกลางน้ำนะ
เออเออเออ
เสียงเอฟเฟกต์ดังโคตรดังเลยเบาเสียงแป๊บนึง
หลานก็ไป เป็นเด็กก็ไปเลย
อ่ำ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 เบาเสียงตรงไหนนะ
แต่ตอนนี้หลาน อยู่ เออหลาน
อ๋อนี่ไงวิดีโอ อันนี้ music ลบไปเสียง
หลานไปหาถ้ำก่อนนะ
วันนี้
แต่ตอนนี้นะ
โอ้ยโอ้ยจมจมน้ำตาย
ตัวอะไรอ่ะ
อ้า
ตัวอะไรอ่ะ น้ามานี่ก่อนนะ
นาบ้าอะไร
เดี๋ยวน้าวาบหลานไปด้วยนะ
น้ำไม่วาบหรอกหลานต้องตามน้ำมา
เดี๋ยวร้านก่อนทำใจก่อน
รีบว่ายมาสิเย่
เดี๋ยวร้านทำใจก่อนโอเคไปแล้ว
โอ้ sugar cane มันก็มีประโยชน์นะผม เออ
เออ sugar cane เนาะ
เออ
หลานก็หลานมีอ้อย
ไม่ต้องพูดหลานนะเรียกชื่อตัวเองดีกว่า
<laughs> ไม่เอา
เรียกหนูเออหนูหนูเดี๋ยวหนูจะนู่นหนูจะนี้
เย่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 
หนูจะไปนั้นหนูจะไปนี้
<laughs>
อ้าวหนูลงทางแล้วจบ โอเค อ้าวหนูหาย <laughs> อ้าวหลานหาย
เออเออหลานอยู่ที่เกาะเดิมอยู่
โอ้ยตายหาแล้ว
ไม่ต้องวัด
แต่จะวับ อ้าว ต้องวับหลานมากูสิ จะวับกูไปหาหลานเพื่อ จะมืดแล้วหลาน ให้เรียกชื่อดีกว่าจะมืดแล้วบิว
โอเคโอเค ว้าวพระจันทร์สวย
ผจญภัยบ้าบออะไรมันจะมืดแล้วโอ้ตรงนี้
พระจันทร์สวย
อ๋อเหรอพระจันทร์สวยเหรอ
ใช่
โอ้เมื่อกี้ยังเห็นเหล็กอยู่เลย บิวมาขุดหินหน่อย ตรงนี้
อะไร
ตรงนี้
หลานขึ้นมาข้างบนแล้ว
โอ้ย
อ่ะอ่ะขุดก็ขุด
ขุดขุดหินหน่อยขุดหินหน่อย นั่นมันบ้าอะไรวะนั่น โอ้ช่างมันเถอะ
แต่อย่าทำให้หลานตายครับผม
โอ้มีคนแกะแล้วก็ซอมบี้ตัวหนึ่ง เอาละร้านฉันก็ได้เห็นซอมบี้สองตัวด้านหน้ากรุณาครับของให้
ให้นะ
ใช่ให้นาไปสู้เออให้นาตาย
อ่าเดี๋ยว
ให้นาไปสู้กับซอมบี้หน่อย อ้าวหลานหายเว้ย
หลานขายของอยู่
อ๋อหลานอยู่นี่ หลานมันเข้ามาแล้วหลาน น่าจะปกป้องหลานเอง
อะไร
อืออุ้ยอุ้ยหลานน่าจะตายหาแล้ว
จะปกป้องให้ซอมบี้มาเลยเหรอ
แอะ
<laughs>
ดบ้า
เดี๋ยวจะมีคนว่าบังคับล่ะ
ดบ้า ไหนวะ อุ้ย
ครับดีหลานยังไม่ได้ เดี๋ยวหลานช่วยตีก่อนไหม
เอ้าทำไมดอกให้ดาบสองอันเฉยเลย นาบอกที่ขุดอันนึงกับดาบอันนึง ช่างแม่ง
เอาน้ามาเอาก่อน
ไม่ไปละ อุ้ย
น้าทิ้งหลาน
ตัวอะไรกัน อุ้ยเป็ดกับกับเอ้ยเป็ดกับกับ อ่ะอู้
อย่าปล้นหมู่บ้านนอนนอน
นอนบ้าอะไรอ่ะนอนเราไม่นอนหรอกจริงๆอ่ะเราเราไม่นอนหรอก
อ่าอ่าเราไม่นอนแต่เราปล้นหมู่บ้านใช่ไหม
ไม่เรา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 มาทำอะไรที่นี่ หมู่บ้านร้างเหรอ
เออไม่รู้นะ
ดูดิตะไคร้ขึ้นเต็มไปหมดเลย คนเอ้ย เอ็น พี ซี ก็ไม่อยู่สักคน วู้
เหล็กกับแอปเปิล
วู้ ของเต็มไปหมดเลย
ขุดเตียงมาด้วยขุดเตียงมาด้วย
นาไม่ใช่คนเชี่ยแบบนั้น เพราะนาเชี่ยมากกว่านั้นอีก ชวบ โอ้ไอรอนอ๋อนึกว่าคนตายหมดแล้ว ไอรอนกอเลน่าน่าน่าทุบให้ตายเนาะ
อืมใจเย็นเย็น
ไม่เย็นแล้วจังหวะเนี้ย
เย็นเถอะ
พุทโธพุทโธตะโมตะงี
เย็นเถอะแต่วับหลานกลับไปด้วย
โอ้เอมเมอรัล เราจะมาเป็นแบบ
วับหลานไปด้วย
อู้อู้วาบหลานหลานมันมันใส่นานแล้วหลาน เออ
เออแล้วเหมือนกันเลย
หนึ่ง
ขุดต่อ
เออโอ้โห มันแก้แค้นดูการปิดประตูอัดหน้าซะด้วยเอาเรื่อง เอาเรื่อง
โอ้ย และทิ้ง และทิ้งดอกไม้
ช
ให้
ชวบชวบหลบ
อืม
หลบหลบหลบ
เออน้าโคตรดีเลยนะทิ้งดอกไม้ให้
หลบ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 แบบดิจิตอล
โคตรดี โคตรดี
ตีละครั้งทีหนึ่งแล้วก็วิ่งหนี เอา ตกใจหมด
โอ้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องสำรวจหมู่บ้านนี้ให้ครบก่อนนะทุกคน
สำรวจหมู่บ้านแต่หลานปล้นของหมู่บ้านแล้ว
ทำไมนะ หลบพวกซอมบี้แบบ แบบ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 นั้นแหละแบบที่เห็นเลย แล้วเราก็ได้มาเจอพื้นที่เรียบที่หนึ่งนะผมซึ่งเหมาะสำหรับการสร้างบ้านมาก แล้วเว้ย แล้วผมก็ได้เจอมาเจอปราสาทนะผม เฮ้ย อะไรนะ ผมเจอเดินมาเจอปราสาทได้ไงอ่ะนั่นมันอะไรนะ จะพากทำไมวะ พูดตามความจริงไปพอขี้เกียจพากละ เฮ้ยทุกคนผมเจอปราสาทนะ ช่วยหลบหลบดับ เดินหลบ นี่มันอัศวินกรีนแลนเทิร์นถุยเนเธอร์ อู้มันมีการสู้กับพวกนี้ด้วยครับ จัดการมัน เดี๋ยวคอยช่วยเอง นี่เสียงอะไรนะ มีตัวติดบั๊กเหรอติดบั๊กสิไม่ใช่ติดบั๊ก ซึ่งที่นี่ก็ไม่น่าจะมีของอะไรนะทุกคน น่าจะเป็นเหล่าที่ spawn ของ monster พวกนี้นะครับ โอ้ยอะไรอะ passive อะไรอะอ๋อ safe spawn เราก็สบายเลย เออ easy แล้วผมก็ได้คิดแผนนี้สมองผมออกเฮ้ยเฮ้ยผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว เราจะมาดักฆ่าเขากัน ผมว่าในการโอ้เช้าพอดีเลย อุ้ย ตีกูพอดีเลย ก็แค่แมงมุมตัวใหญ่ อุ้ย เขาช่วยผมไว้ซึ่งผมจะตอบแทนด้วยการฆ่าเขา ในการเอ้ยในการเอ่อรอบรอบรอบกำจัดเขาเนี่ยผมก็จะ ใช้เทคนิค ตัดประตูนะผมแล้วก็ให้เอ่อหน่วยองครักษ์สักคนเข้าไปในนั้น เข้าไปสิเข้ามา เข้าไปเร็วเข้าไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปเซ่ what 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 come on man get out my house you your house โอ้คนนี้เหมือนจะเข้าบ้าน ฝาก โอ้น้องเขาก็ได้ซูซานมาว่าเดี๋ยวเอาท่อนไม้ให้แต่ผมไม่ต้องการท่อนไม้ตอนนี้ผมต้องการดาบ Netherite ไม่ก็ชุดเกราะของพวกเขา แล้วก็เอาไปอวดหลานนี่ แต่สิ่งที่ผมอยากให้เขาทำก็คือการเข้าบ้านหลังนี้ แต่เขาก็ไม่ยอมเข้าให้ผมนะเหมือนเหมือนจะรู้แผนเชื่อของผมนะ จบปิดดับปิดดาว โอ้ คิดออกแล้ว เข้าไปแล้ว โอเคครับผม แล้วเราก็ได้ยิงธนูล่อ ปับ โคตรโง่เลยกู หมดคำด่า ถึงไหมถึงไหมถึงเออถึงแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโคตรแรงเลย ไอ sorry ได้ปะล่ะ Coming soon to reality ตึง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  โอเคครับผมเราก็ได้เดินมาทางมาถึงหมู่บ้านเอ่ออัศวินนะผมแต่ว่ามันไม่ใช่หมู่บ้านเก่าทุกคนเป็นหมู่บ้านใหม่นะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะใช้แผนเดิมนะผม ตีตัวนึงปุ๊บ แต่แผนนี้ผมจะวิ่งนะผมวิ่งแล้วค่อยกระโดดขึ้นหลังคา สามบล็อกพอ ไม่สูง มาดูกันนะผมว่าจะมีตัวมาตีผมกี่ตัวนะผมมีอยู่ตัวเดียวเสร็จโจร ผมก็ได้ใช้วิธีโกงนี้ไปนะผม ปุ๊บมันก็หมุนมา มาหาผมอีกแล้ว ผมก็ได้ตัดสินใจคิดแผนเร็วๆออก มันก็ตีผมตายหาเลยครับผม แล้วกว่าผมจะหาหมู่บ้านนี้มันยากลำบากนะเว้ย ผมก็เลยตัดสินใจหาหมู่บ้านต่อไปนะ โอเคครับผมหลังจากที่ผมเดินทางมาไกลแสนไกลเราก็ได้เจอหมู่บ้านแล้ว โอ้แต่ผมไม่อยากได้หมู่บ้านแบบนี้ผมอยากได้ป้อมอัศวินที่ผมตายไปสองรอบเลย ยิ้มเลยดิยิ้มแห้ง กูทำไปเพื่ออะไรวะ เคียวผมที่เราเข้ามาที่นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่สุดของหมู่บ้านก็คือ ใช่แล้วแหละโรงตีเหล็กนั่นเองแล้วแล้วตีเหล็กไปอยู่ไหน ที่ไหนคือโรงตีเหล็ก เหมือนว่าที่นี่จะไม่มีโรงตีเหล็ก งั้นเราก็คงทำใจแล้วเดินไปต่อแล้วล่ะ ไม่คิดจะปล้นทรัพยากรหรอกครับงั้นขอหาอะไรที่มันตื่นเต้นแล้วเราใจเหนือแล้วกัน ทุบหลังแล้วก็วิ่ง ตื่นเต้นแล้วเราใจมากชวบชวบนี่ มันตามมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว โอ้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 เจอ portal สิ่งที่เราต้องไปทำก็คือ วิ่งเข้า portal ชวบ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเจ้าผึ้ง ฮูฮีฮูฮีฮูฮี โอ้โอ้ดูเหมือนมันจะหายแล้วนะ เชื่อว่าเกือบเบรกไม่ทันนะ เราก็ได้เจอ เออรองเท้าที่ดีแหละ โอเคแล้วเราก็ใส่ใส่ไปเถอะยังไงเราก็ไม่ลงลงถุงถุงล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 งรองเท้าใส่อยู่แล้ว ผจญก็เป็นการผจญภัยที่ยาวนานมากๆนะผมถ่ายคลิปนี้ไป ชั่วโมงกว่าแล้ว ใช่ผมถ่ายคลิปนี้ไปชั่วโมงกว่าแล้วผมก็ได้ตัดออกไปบ้างนะผมเหลือประมาณสักสิบกว่านาทีมั้งเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป เป็นการเดิน หาปราสาท มันไม่ใช่ว่าเป็นปราสาทเออหา ป้อมยามที่น่าเบื่อมากๆเลยนะ โอเคเดินไปต่อเลย
กระทืบหนู
พุชชีเบล หมูมันเลยก็มา อยู่ที่เอว เย้นั่นอะไรใช่แล้วมันคือสิ่งที่ผมหามานาน <gasps> ป้อมยาม ไม่รู้จะเรียกอะไรจริงๆอ่ะ มันไม่มีชื่อเรียก โอ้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  โอ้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  Hello guy โอเคเราจะไม่พลาดเหมือนครั้งที่แล้วนะผมเราจะ save เตียงไว้ซึ่งเตียงที่เราจะ save ก็คือตรงนี้ ชวบกระโดดมา save อ่ะเป็นไงไม่พลาดแน่นอนรอบนี้ แล้วก็ทำตาม step เดิมนะผม ตี วิ่งวิ่งวิ่งออกวิ่งออก มาประมาณนี้แล้วค่อยก็วางบล็อก แล้วมันก็ตีผมได้ ก็วางบล็อกไปเรื่อยๆชุบชุบ ชุบ มันโง่หรือมันโง่วะ ช่วยหน่อยแล้วกันอ๋อโอเคมันพักมาได้แล้ว
ไม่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 
ข้ามไปเลยละกัน ต้องหาตัวนิ่งๆอ๋อเฮ้ยทำไมเราคิดวิธีนี้ไม่ออกวะขุดหลุมฝังไงเออโอ้โหวิธีสุดคลาสสิกได้ไหมครับเลยนะ ไม่เก้าเรือมา ทำไมคิดไม่ได้วะ หลังจากที่ผมคิดได้แล้วทุกคนผมได้บรรลุมันแล้ว ก็ได้เอาเรือมาสร้างเป็น เออเออไม่สิเอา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 ไม้ไปสร้างเป็นเรือแล้ว โอเค ทำไมไม่ทำแบบนี้แต่แรกเฮ้ยเสียวละ พอขอไปแล้วผมเราก็ต้องตีแล้วผมแล้วก็วิ่งครับผม โอ้เหมือนจะไม่มีตัวอื่นมาตีนะจ๊ะหรือเปล่า เชี่ยวผมไม่มีตัวอื่นตีเราแล้ว เซจอมันเลย อุ้ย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 มาไงมาไงครับน้องมาไง มาไงครับมาไงมาไง หายสนิทดีๆแล้วนะผม ร่างกายของเราก็จะใส่อุปกรณ์นะผมแบบดีๆสักทีนะ ใส่เสื้อชุบสิ่งเกงดีๆชุบใส่เอ่อรองเท้าดีๆเหมือนเราจะไม่มีรองเท้าดีๆหรือเปล่า หรือมีวะ ช่างมันเถอะใส่หมวกดีๆ โอเค แล้วเราก็จะเอาของของเราเรามาใส่นี่ ชวบ มีที่ enchant ด้วยสมบูรณ์แบบเลยค่อยลงไปหาแบบของมาครับโต๊ะ enchant เนาะ โอเคผมว่าสำหรับ part นี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนแล้วครับผม สำหรับคนที่ผมเอ่อคนที่ชอบคลิปของผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมได้นะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านั้นทุกคนสวัสดีครับ